แผนลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเสือ รายงานจดหมายเหตุของเกลอระบุว่า เจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพต้องการจะผลักดันให้เจ้าพระขวัญที่เป็นโอรสได้ขึ้นครองราชย์จึงลอบติดต่อกับขุนนางหลายคนที่ร่วมก่อการ ให้เตรียมปืนคาบศิลาสำหรับก่อกบฏเพื่อจะลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเสือด้วยปืนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นบันทึกฉบับนี้ได้เล่าว่า สมเด็จพระเพทราชา สวรรคตในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1703 จากนั้นวังหน้าพระเจ้าเสือจึงขึ้นครองราชย์ในวันรุ่งขึ้น โดยในช่วงแรกพระเจ้าเสือยังปฏิบัติต่อเจ้าพระขวัญที่เป็นพระอนุชาต่างมารดาอย่างดี ทรงเรียกเจ้าพระขวัญว่าเจ้าฟ้าน้อย และมักจะประกาศต่อเหล่าขุนนางว่า พระองค์ไม่ต้องการรับราชสมบัติ แต่จะช่วยให้เจ้าพระขวัญมีประสบการณ์จนได้เป็นกษัตริย์ในอนาคต ในขณะเดียวกัน พระเจ้ากรุงสยามพระองค์นี้ ปรารถนาจะใช้ชีวิตท่องเที่ยวเล่นสนุกมากกว่าจะทรงรับราชภาระปกครองแผ่นดิน